ได้กระเบื้องแล้ว นะครับก็ขอบคุณบอสนุหรือว่าเสียนุบุรีรัมย์หลายๆ นะครับกระเบื้องทั้งเบิดยี่สิบแปดกล่อง
ครบหมดแล้วครับ
ทั้งหมดยี่สิบแปดกล่อง
อ่า
เป็นเงิน
ยี่สิบ ยี่สิบแปดกอง
เป็นเงินห้าพันหนึ่งร้อยกว่าบาท
ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลูกพี่ออกเองเนาะ
ครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยหลวงพี่ออกให้ <laughs> อ่าแมนมันก็มันก็ต้องออกแบบนี้ละเพราะ
อ่า มันก็เกินอยู่แล้วอืมมันหาพันเป๊ะๆมาเลยหรอก
มันมันเกินอยู่แล้วเพราะว่า หลวงพี่จะไม่สั่งขาดสมมติว่าเสียนุบริจาคห้าพันหลวงพี่ก็จะสั่งเกินไปนิดหน่อยเพื่อให้หลวงพี่ได้ควักเองจะไม่อมเงินวัด
ยกยกเองพร้อม
ยกบ่ไหวลูก
ลูกพี่ยกเองบ่
ลูกน้องยก ลูกน้องพระก็บ่แม่น
ต้องยกไป โอ้หนักดีเลย
อ่ะ หลวงพี่ก็ขอให้
สาธุ
ธุรกิจของเสียนุเจริญรุ่งเรืองเด้อ
มือว่านนี่มือว่านนี่บอกว่าจิมาเฮ็ดบุญมาสั่นก็เลยถามน้องว่า เอ่อลุงพี่ว่าอันคอยปังๆรวยๆนะสั่นก็เลยว่าอ๋อไม่ยังกับให้ลูกน้อง
อ่า ให้ลูกน้องอยู่ได้
รวยๆร่ำรวยไปถือเลขออฟฟิศทั้งออฟฟิศเลย
แม่นวะ
ถือเลขทั้งออฟฟิศ
คือตัวใดศูนย์เก้าวะ
อ่าอ่าสามศูนย์เก้าคนหนึ่งเต็มๆเลย
รู้ว่า ศูนย์เก้าหลวงพี่บ่ได้บ่มักซื้อใต้ดินแต่ว่าหลวงหลวงพี่ถืออยู่ศูนย์เก้า
บ่ อ๋อลอต
แต่ว่าลอตเตอรี่มันบ่ได้เงิน
ลอตเตอรี่
<laughs> มือมือบวช
ได้ ได้เป็นแสนผู้หนึ่งอ่ะ
มือบวชบ่
ได้เป็นแสนผู้หนึ่งเลยอีหลี
ปาดธรรมดาที่ไหนเอาก็ขอบคุณเสียนุหรือว่าบอสนุหลายๆนะครับกระเบื้องยี่สิบแปดกล่องนะครับ
อ่าได้เป็นแสนเลย สาธุ ซอยเหลือกันไป
ซอยกุฏิ
วัดอ่าเป็นวัดป่าเนาะ
อนุโม อนุโมทนาบุญกึ่งกึ่งปลากึ่งกึ่งหมู่บ้าน
กึ่งป่า
ครับ
ป่าเฮา ไปหาอันย่างเบื้องอัน
ไปเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน